ตาเอกวันนี้พาคุณพ่อมาหาหมอเหมียวค่ะ เลยได้โอกาสพาเพื่อนๆทุกคนชมวิธีการรักษาของหมอเหมียวตั้งแต่วันแรกนะคะ เพราะวันนี้ยังพาคุณพ่อมาวันแรกเลยค่ะ พ่อมีปัญหาเป็นภูมิแพ้เรื้อรังมากนะคะ ขี้มูกไหลหยดติ่งๆ หายใจไม่คล่องเลยค่ะ ต้องหายใจทางปาก หลังจากคุยอาการกับคุณหมอแล้วคุณหมอให้เปลี่ยนชุดแล้วหมอจะดูลักษณะทรวดทรงของแต่ละคนนะคะ ว่าควรจะปรับด้านหน้าหรือด้านหลัง pattern การรักษาจะมี 2 แบบค่ะ คือ ถ้าบางคนที่หมอดูลักษณะแล้วควรจะปักด้านหน้า หมอก็จะฝังเข็มด้านหน้าค่ะ แต่ตอนนี้หมอบอกว่าคุณพ่อก้ำกึ่งนะคะ แต่ขอลองด้านหลังก่อน ก็เลยเริ่มต้นฝังเข็มกันที่ด้านหลังเลยค่ะ ระหว่างที่หมอปักเข็มไปพ่อบอกว่าหายใจดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย เพราะทุกทีเราหายใจแล้วมันจะเหมือนติดๆแต่ตอนนี้มันก็ก้มหน้าอยู่ท่าเดิมอยู่ก็ยัง
ที่นี่จะไม่มีการแมะใด ๆนะคะ จะเป็นการคุยและซักประวัติคนไข้ก่อนค่ะ ว่าเป็นอะไรบ้างมีปัญหาตรงไหนแล้วหมอก็จะวินิจฉัยไปเรื่อยๆนะคะ พอฝังเข็มเสร็จแล้วเนี่ยหมอก็จะทิ้งเข็มไว้ประมาณ 30 นาที แล้วก็มาเอาเข็มออกค่ะ แต่พอมาเอาเข็มออกคุณพ่อบอกว่าผ่านไป 10 นาที การหายใจเริ่ม drop หมอเลยบอกว่างั้นขอเปลี่ยน pattern นะคะ มาลองฝังด้านหน้าดูว่าจะ effective กว่าหรือเปล่า พอฝังเสร็จหมอก็จะหมุนเข็มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จับเวลา 30 นาทีแล้วกลับมาดูกันค่ะ สรุปว่าดีขึ้นมากๆสำหรับครั้งแรกสัปดาห์หน้ามาใหม่จ้า